สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเลยเมื่อเราเจอกันอันดับแรกเด็กๆอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .6 เล่ม 2 ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะครูบิวได้สอนเกี่ยวกับรูปคลี่ของทรงกระบอกไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนเกี่ยวกับรูปคลี่ของทรงกระบอกกันเลยค่ะ ซึ่งทรงกระบอกนะคะก็จะมีฐานหรือว่าหน้าตัดทั้งสองเป็นวงกลมที่เท่ากันใช่ไหมคะแล้วก็อยู่บนระนาบที่ขนานกันซึ่งรูปคลี่ของทรงกระบอกนะคะเมื่อเราทำการคลี่ทรงกระบอกออกมาแล้วนะคะเราก็จะได้วงกลมที่เท่ากันจำนวน2วงด้วยกันค่ะแล้วก็จะได้สี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากมา1สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปคลี่ของทรงกระบอกนะคะเมื่อเราทำการคลี่ทรงกระบอกออกมาค่ะ เดี๋ยวไปช่วยครูบิวตอบดีกว่าว่ารูปทรงเรขาคณิตนะคะอันนี้จะเป็นในชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบเห็นได้เลยเป็นรูปทรงเรขาคณิต3มิติชนิดใดบ้างค่ะไปพิจารณากันเลยค่ะ รูปแรกนะคะเป็นถังสี ถังสีมีลักษณะเหมือนรูปทรงเรขาคณิต3มิติชนิดใดเอ่ย เหมือนอะไรคะเหมือนทรงกระบอกนั่นเอง ทำไมถึงเหมือนทรงกระบอกเอ่ย เพราะว่าเขาจะมีฐานหรือว่าหน้าตัดเป็นรูปวงกลมอยู่2วงใช่ไหมคะแล้วก็อยู่บนระนาบเดียวกันด้วยนะคะ นี่จะเป็น ฐานหรือว่าหน้าตัดของเขานะคะ จะเป็นวงกลมซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันนะคะนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของทรงกระบอกครูบิวเขียนไม่ครบทรง กระบอกนะคะ ต่อไปรูปด้านล่างรูปของกรวยนะคะ รูปของกรวยกรวยก็จะเหมือนกับกรวยนั่นเองค่ะนี่จะเป็นกรวยจราจรนะคะ กรวย ซึ่งคุณสมบัติของกรวยก็คือเขาจะมีฐานนะคะเป็นรูปวงกลมแล้วก็จะมีจุดยอดนะคะซึ่งไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปลูกบอลนะคะ ลูกบอลตรงนี้ก็จะเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ ทรงกลม ต่อไปเป็นไอศกรีม เหมือนอะไรคะ เหมือนกรวยอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีฐานหรือว่าหน้าตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ แล้วก็จะมีจุดยอดที่แหลมนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานค่ะ ต่อไปเป็นรูปรูบิกตรงนี้นะคะ มาพิจารณาตรงรูปรูบิกนะคะ รูปรูบิกตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปทรงเรขาคณิตอะไรเอ่ย เป็น พีระมิดนั่นเอง ซึ่งเป็นพีระมิดฐานกี่เหลี่ยมเอ่ยรูปนี้ เป็นพีระมิด ฐานสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ พีระมิดฐานสามเหลี่ยมก็จะมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่จำนวนกี่หน้าข้างคะ อยู่จำนวน3หน้าข้างด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งรูบิกอีกอันหนึ่งที่เราเคยพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีรูบิกที่เป็นทรงปริซึมสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นทรง ลูกบาศก์ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นหมวกปาร์ตี้นะคะ หมวกปาร์ตี้ตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นกรวยนะคะ ต่อไปไปดูที่กระป๋องตรงนี้บ้างค่ะ กระป๋องตรงนี้เหมือนกับทรงกระบอก เหมือนกับทรงกระบอก เพราะว่าเขามีหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นรูปวงกลม2รูปนะคะ ซึ่งอยู่บนระนาบที่ขนานกันนั่นเองค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายมาพิจารณาตรงหลอดไฟนะคะ หลอดไฟตรงนี้เป็นทรงกลมนะคะ เป็นทรงกลมนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปคลี่ของกรวยค่ะ เราก็จะไปทบทวนเกี่ยวกับสมบัติของกรวยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งกรวยนะคะก็จะมีหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นวงกลม จะมีหน้าตัดหรือว่าฐานเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็จะมียอดแหลม ซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานค่ะ ตัวอย่างเช่นก็จะมีแก้วน้ำที่เป็นรูป จะเป็นกรวยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมวกปาร์ตี้ ต่อไปเด็กๆไปทำกิจกรรมพัฒนาความรู้ในหนังสือเรียนหน้าที่ 96 กันค่ะ วันนี้เราจะมาดูรูปคลี่ที่เป็นส่วนของกรวยกันบ้างนะคะ แน่นอนว่ารูปคลี่ที่เป็นส่วนของกรวยตรงนี้นะคะ เมื่อเรานำรูปคลี่มาตัดตามแนวทึบ แล้วก็ประกอบเป็นรูปเรขาคณิต3มิติ รูปคลี่แบบนี้เมื่อกี้คุณวิวเกริ่นไปแล้วว่าเป็นรูปคลี่ของกรวย เพราะฉะนั้นเวลาเรานำมาประกอบนะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของ กรวยนั่นเองค่ะ เป็นส่วนของกรวยยังไงเอ่ย เวลาเรามาประกอบเมื่อกี้จากที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีวงกลมอยู่1วงนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของวงกลมอีก1ส่วนค่ะ ก็จะประกอบได้เป็น กรวยอยู่1กรวยนะคะ นี่ก็จะประกอบได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเราทำการคลี่กรวยออกมานะคะ ก็จะได้เป็น วงกลม1วงนะคะ แล้วก็ได้เป็น ส่วนของวงกลมอีก1ส่วนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเห็นภาพยังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวครูบิวจะพาไปดูนะคะ รูปคลี่ของกรวยนะคะ เพื่อให้เด็กๆเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถสแกนจาก QR code ตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราสแกน QR code เมื่อกี้นะคะ เราก็จะได้เห็นเกี่ยวกับการคลี่รูปเรขาคณิต3มิติ ซึ่งเป็นกรวยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติดังนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เขาก็ทำการคลี่กรวยออกมานะคะ เมื่อทำการคลี่กรวยออกมานะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราทำการคลี่กรวยออกมาเราจะได้เป็นวงกลมอยู่1วงนะคะ แล้วก็ได้เป็นส่วนของวงกลมอีก1ส่วนนะคะ ตรงนี้วงกลม1วงที่เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ส่วนของวงกลมอีก1ส่วนที่เป็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะคะ เมื่อเราคลี่ออกมา เหมือนเดิมเมื่อเราทำการ คลี่กลับไปนะคะ ก็จะได้เป็นรูปเรขาคณิต3มิติก็คือกรวยนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นกรวยนั่นเองค่ะ โอเค เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเมื่อเราทำการคลี่เราจะได้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติแบบไหนบ้างนะคะ ได้เป็นวงกลมและได้เป็นส่วนหนึ่งของวงกลม1ส่วนนั่นเองค่ะ เมื่อเราเรียนเรื่องนี้จบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับคุณสมบัติของกรวยแล้วก็รูปคลี่ของกรวยใช่ไหมคะ ซึ่งสมบัติของกรวยมีอะไรบ้างคะ เขาก็จะมีฐานหรือว่ามีหน้าตัดนะคะ เป็นวงกลมอยู่1วง แล้วก็จะมียอดมุมยอดที่แหลมนะคะ ซึ่งยอดจะอยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานไหมคะ ไม่ได้อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ อย่าลืมกรวยนะคะ จะมีฐานเป็นวงกลม แล้วก็จะมียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐานนะคะ ซึ่งเมื่อเราทำการคลี่กรวยออกมานะคะ เราก็จะได้เป็นวงกลม1วงนะคะ แล้วก็ส่วนของวงกลมอีก1ส่วนนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปคลี่ของกรวยนะคะ เช่นกันเมื่อเราเห็นรูปคลี่ที่เป็นวงกลม1วงนะคะ แล้วก็ส่วนของวงกลมอีก1ส่วนนะคะ เราก็จะสามารถตอบได้ว่าเมื่อนำไปประกอบนั้นนะคะ จะได้เป็นกรวยออกมานั่นเองค่ะ ครูบิวฝากเด็กๆกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 ของอักษรด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education